อันนี้นะคะจะเป็นวิถีชีวิตนะคะของ
ป้าย เลขที่บ้าน
บ้านริมคลองนะคะชาวลาดชะโดค่ะทุกอย่างยังคงเป็นวิถีชีวิตอย่างธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บ้านเรือนนะคะหรือว่าการอยู่อาศัยนะคะทุกอย่างจะริมคลองหมดเลยค่ะแล้วก็จะมีการปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะอยู่ริมฝั่งคลองหรือไม่ก็ตามชายเรือนบ้านนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยค่ะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกอผักบุ้งค่ะ จะเป็นสะพานไม้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะเป็นน้องเป็ดนะคะ
โน่นไปหันหน้าสะพานนู่น
เขาเลี้ยงน้องเป็ดไว้ค่ะ
หันหน้าสะพาน
ตัวนี้จะสวยงามมากเลยนะคะ น่ารักด้วย อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านโดยตรงเลยนะคะ
นี่ เมื่อก่อนเขาไปถ่ายย่อไปถ่ายพยาน
นี่ก็จะ น้องๆเรากำลัง ลุมถ่ายเป็ดอยู่ค่ะ
โอ้ น่าจะซื้อนะขายยกร้านเลยของเขา
ทุกคนเห็นเป็ดเป็น
ไว้ว่า
น่ารักนะคะ
ไม่เวลา ถ่ายแล้วมันข้ามต้องข้ามฟากไม่มีสะพาน
นี่ค่ะ
ไม่มีสะพานคน ตกกับตะสุกตะใจตะสุกสบาย
น้องเป็ดของเรานะคะ อยู่ตรงนี้เอง นี่เลย
ของมันเข้าอ่ะซื้อถูกมาก
นี่เลยนะคะน่ารักมาก
ย่อ ซื้อกี่เท่าไหร่เอง
ไอ้เป็ดมันขำมาก
แสนนึงหรือเท่าไหร่เอง
จะขำเป็ดก็ลงน้ำไป
แสนหรือ 200,000เนี่ย
นะคะ
ไปแล้วท้าย
นี่ก็จะเป็นการคุยกันนะคะ ระหว่างท่านว่า ตกลงกันว่าบ้านหลังไหนสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะที่กำลังจะ
เอาลำด้วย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 
ตกแต่งเรือนะคะ
ลำด้วยดิลำด้วย
นี่ค่ะ
โอ้
ก็คือจะใช้ในวันงานพรุ่งนี้นะคะ แห่กันตอนเช้าที่นี่ก็จะทำกันทั้งคืนเลยนะคะ
นี่ คน อสม ทุกอย่าง
นะคะ
ยอยกไม่ไหวแล้ว
ก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ
ก็เขายกตรงนี้
ส่งแล้วนะ
ได้
รับ
โหมืดตึบ ไปเปล่าค่าตั้งเป็ด ตั้งแต่เป็นข้าวถ่ายอยู่
เป็นไป
800
ตามหมายเดิม
800ช่างได้แพงเนี่ย
ตามที่คาดหมาย
ที่คาดหมาย
นี่ค่ะตอนนี้เราก็จบ
ไอ้กิน เนี่ย
การเดินทางกันแล้วนะคะ ก็คือสุดสายแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวกลับนะคะ นี่ก็เป็นการรายงานข่าววันแรกนะคะก็
สายตาคน นะ ดูไม่ต้องเข้าใกล้
ค่ะ ก็อยากจะให้เห็นความสวยงามของวิถีชีวิตชาวลาดชะโดนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาเจอกันกับการแห่เทียนพรรษา หรือถ้ายังไงคืนนี้ถ้ามีโอกาสออกมาได้นะคะ เราจะมาอัปเดตนะคะ การตกแต่งเรือในภาคค่ำกันค่ะ